จ้าพ่อแม่พี่น้องมามึง อุ้ยชมพู่ ป้าตุ้ยกระปี๋นี่ ออกดอกอีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องออกดอกอีกแล้ว บานอีกแล้วสิได้กินอีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องพี่อะ ค่ะ ดอกบาน บานตั้งหมู่วานนี่ล่ะอืม บานหมู่วานแล้วก็นี่กำลังร่วงกีบกำลังอัน ร่วงกำลังลอยนี่ นี่พ่อแม่พี่น้องค่ะ บานเออนี่เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องนี่เพิ่นกำลังร่วงกำลังลอยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่ นี่เดี๋ยวก็สิเป็นหน่วยตัวพ่อแม่พี่น้องค่ะ เนี่ย ดอกบานกำลังร่วงกำลังลอย ก็สิได้เออได้กินหน่วยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย อืม ป้าตุ้ยกระปี๋ก็สิได้กินอีกแล้วได้กินอีกแล้ว เออสี่ซอ สี่ซอคือเก่าเด้พ่อแม่พี่น้องอืม อันสองแล้วเป็นบ่พ่อแม่พี่น้อง นี่อีกพี่พ่อแม่พี่น้อง งามบ่งามบ่เออ นี่นี่กำลังบาน กำลังบานน้ำกำลังอันนี่บ่ทันได้บาน หมดพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็สิทยอยกันบานจังซี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง เออ นี่สี่ช่อพ่อแม่พี่น้องเสร็จแล้วก็เพิ่นก็ แตก กลีบแตกใบเออ นี่นี่ งามเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นสีอันน้ำตาลเอ้ยสวยงามพ่อแม่พี่น้อง แตกขึ้นมาอีกแตกใบเออ แตกใบแตกดอกขึ้นมาอีกอืมเพียเพียพ่อแม่พี่น้องเออ งามงาม อันเพิ่นบ่ได้อัน ใบเขียวใบนั่นเด้พ่อแม่พี่น้องเออเพิ่นเป็นสีน้ำตาลเออน้ำตาลเสร็จแล้วก็จังค่อยมา เริ่ม อ่าเป็นสีเขียวพ่อแม่พี่น้องอืมเพียเพียเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องเออแตกยอดอ่อนแตกใบแตกหยัง นู่นนี่นั่นเออ นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ โอ้ย เนาะ เพียเพีย เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องนี่เพราะนั้นเพิ่นก็สิเริ่มอัน นี่จาก สีน้ำตาลกลายเป็นเออ เป็นกลืนไปสีเขียวไปเด้ พ่อแม่พี่น้องอืม นี่ล่ะนี่ล่ะเออเพิ่นแตก ใบแตกนั่นเออ นี่พ่อแม่พี่น้องจ้ะอืม นี่นี่นี่พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง ก็สิได้อัน นี่เนาะ ได้กินอีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้กินอีกแล้วได้กินอีกแล้วค่ะ ป้าก็สิได้กินอีกแล้วอืม ชมพู่ชมพู่พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย จ้ะ ชมพู่เนาะเออแตกใบแตกดอกออกแล้วว้ายพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง เออ บ่แม่น บ่แม่นนี่ นี่นี่นี่ นี่สิเป็น หน่วยอีกบ่ นี่แหมใส่ล่ะ นี่แหม พ่อแม่พี่น้องว้าย สิจับหน่วยอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องเออ สิจับหน่วยอีกแล้วตัวเนี่ยเออเออเนี่ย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  ห่วยโอ้ โอ้โอ้โอ้ยเพิ่น สิแตกดอกแตก เออเป็นหน่วยเป็นนั่นหลายแท้ พ่อแม่พี่น้องอืม นี่แหมพ่อแม่พี่น้องนี่แหมนี่แหม นี่แหมนี่นี่นี่โอ้ยเอาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องอุ้ยมาโชคดีคักแท้ สิได้อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยพ่อแม่พี่น้อง อืมเพิ่นสิใหญ่เพิ่นสินั่น ว้ายดีใจดีใจ พ่อแม่พี่น้องเออ แตกหน่วยแตกดอกอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ดีใจค่ะดีใจค่ะ